เค
สวัสดีครับวันนี้อีสานนักล่าดอนมดแดงนะครับมาพามาตกปลานะครับบ่อตกปลาน้องปลานิลนะครับคันละร้อยออกได้หมดนะครับ
ไป ตี นะครับปล่อยกัน
บางปลาบางพีสมุทรปราการนะครับพิกัด เดี๋ยววางไว้ใต้ลิงก์นะครับ ภาพเสียงอาจจะไม่คมชัดนะครับวันนี้ทดลองใช้กล้องเป็นวันแรกนะครับ ไปดูกันเลยครับผม
ไป ไปไวไปแล้วเม็ดแรก รอติดตามครับ ไป
บ่อนี้สามารถลงตะข่ายได้นะครับ
งาน
เออเอาตะข่ายลงนะครับวันนี้เวลาน้อยครับ
ไป
แป๊บเดียวสองชั่วโมงครับ เอาจัดไปเลยครับไม้แรกตะข่ายซิ่ง
ติดตาม ต้นตำรับมาเอง
อ้าวมาแล้วครับมาแล้วครับอ้าวไม้แรกครับโดนแล้วครับตะข่าย มาดูกันครับว่าจะได้กี่ตัว ไม้แรกครับรอลุ้นเลยตะข่ายแปดเซนนะครับผม อ้าวจัดมาแล้วครับสองแต้มโอเคครับสวยสวย ตะข่ายแปดเซนนะครับ อ้าวนะครับวันนี้มาลงเหยื่อที่สองกันนะครับมารอลุ้นกันเลยครับผม อันนี้จะตีใกล้ๆนะครับข้างฝั่งนะครับผม ไม้ที่สองครับผม ไป รอลุ้นครับ เอาเอามาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โหมามาลุ้นกันเลยครับ อันนี้ตัวใหญ่ไหม กี่แต้ม อ้าวมาแล้วครับ ไซส์ไหนครับสวยไหมสวยไหม รอดูครับผม แต้มนี้มาแล้วหนึ่งแต้มครับผมนี่ ใส่ปลาเข็งครับผม พอได้ลุ้นครับ บ่อนี้ไม้ใกล้บ้านครับผม กลางบ่อผมแล้ววะบัด ปลามันห่อนแดดนะลงกลางแล้วไป เออ แล้ว รอติดตาม
ไปเฮา รอเบิ่งดอก แก้เคล็ดมัน โอ้ปลาเริ่มกินห่างแล้ววะ บ่ค่อยเข้าเลยมื้อนี้ แต่ว่าใส่ตะข่ายคือสิบ่ได้กินดอกมื้อนี้โอ้ย สงสัยปลาเบิดแล้วบ่บ่ พอได้ปิ้งพอแล้ว รอติดตามนะครับสิได้พอ สิบโตบ่มื้อนี้ กับเหยื่อกล้วยไข่ ตะข่ายพอเออแจ๋ว มา มานั่นละ แจ๋ว นี่มา เบิ่งแจ๋วบ่บาด มาดีอยู่นี่ติปลาอืม แจ๋วพูด ใส่สวยๆ นี่ละแขนสุดท้ายแล้วปลาเงียบ บ่เขาให้ลงไหนเด้อครับตะข่าย แขนสุดท้ายปลาบ่กินเงียบมันก็ตะข่ายลงครับบาด วิธีแกะวิธีแกะ ใส่แปดเส้นนะครับ ที่ใกล้ๆข้างฝั่ง นี่ละปลาอยู่นี่ เดี๋ยว ไปครับปั่นเรียบร้อยเนี่ย ก็วิ่ง เกี่ยวกุ้ง พร้อมบิน เช็คสายเช็คสาย ไป อ๋อรอรุ่น ห้องเบิ่งบัดนี้ มื้อนี้อีสานนักล่าเฮาสิเมื่อครับมื้อนี้ฟ้าว ฟ้าวเมื่อครับ ตะเวน แจ๋วมาเบิ่งครับสิได้จักโตมื้อนี้ปลา พอสิบโตบ่ปลามื้อนี้ นี่โอ้ซ้ำนี่แหละครับนี่ ไม่ได้ร้ายหรอก เนี่ย ปลาพวกปีก แจ๋วแจ๋วสู้งานครับฝ่าวมือฝ่าวเมื่อก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับอีสานนักล่าดอนมดแดงขอบคุณครับ
นี่ครับพอได้ ทอดครับผม ขอบคุณครับ